ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์รูปแบบใหม่ครั้งแรกในประเทศไทย ที่เราประยุกต์ใช้ Skype มาเป็นเครื่องมือให้เราได้ใกล้กันมากขึ้นในงาน Business Double Save and Save ขับเคลื่อนธุรกิจแบบก้าวกระโดด โดยเทคโนโลยีพร้อมสรรพกับ Microsoft สี่ หัวข้อ สี่ สัปดาห์ พบกับหัวข้อที่ สี่ กันในวันนี้กับหัวข้อเร่งเวลาปิดการขาย เพิ่มลูกค้าและยอดขายอย่างเหนือชั้นให้ธุรกิจคุณ และวิทยากรของเราในวันนี้นั้นก็คือ คุณวิบูลย์ชัย จิระประมุขพิทักษ์ ผู้จัดการฝ่ายพันธมิตร บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด ไปพบกับคุณวิบูลย์ชัยในหัวข้อ เร่งเวลาปิดการขาย เพิ่มลูกค้าและยอดขายอย่างเหนือชั้นให้ธุรกิจคุณกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมวิบูลย์ชัย จีระประมุขพิทักษ์นะครับ ผมมาจากทีม Microsoft Business Solution นะครับ วันนี้ผมมี solution ดีๆนะครับ จะมาจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ มันเป็น Sales Productivity Suite ที่เราเชื่อว่าเนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขายให้กับลูกค้าของเรานะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ทาง Microsoft เองเนี่ยเราเราพยายามทำ research ค้นคว้านะครับ ศึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพการขาย คราวนี้เรามีไอเดียขึ้นมาว่ามันมีอยู่ สองสาม ปัจจัยนะครับที่ ธุรกิจจะต้องคำนึงถึงนะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการขายนะครับ อย่างแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อมูลนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะประสบปัญหานี้ก็คือมันมีข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาที่ที่บริษัทเราคราวนี้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันค่อนข้างกระจัดกระจายทำให้ประสิทธิภาพในการตัดสินใจเนี่ยมันมันเป็นไป ไม่ไม่ค่อยเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคราวนี้เราก็เลยมองว่า Solution ถ้าเกิดมันเข้ามาช่วย Centralize รวมศูนย์ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้การดำเนินธุรกิจนะครับการตัดสินใจต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับปัจจัยที่ สอง เป็นเรื่องของการแข่งขันนะฮะการที่เราจะ ดำเนินธุรกิจไปได้เนี่ย เรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับการทำงานที่รวดเร็วเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาเพื่อช่วยงานเราเนี่ยมันจะต้องช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับส่วนที่ สาม หลังจากข้อมูลเนี่ย เข้ามารวมศูนย์อยู่ตรงกลางแล้ว การ collaborate ระหว่างทีมงานระหว่าง ผู้บริหารทุกระดับชั้นเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยการเพิ่มยอดขายมันก็จะตามมานะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ cross sell up sell ต่างๆนะครับ คราวนี้ในส่วนของ Microsoft เองนะครับ หลังจากที่เราค้นพบว่า สองสาม ปัจจัยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยมันมีความสำคัญ เราก็เลยมีธีมขึ้นมาในปีนี้นะครับเรียกว่า Modern Biz นะครับ Modern Biz มันมีอะไรบ้างนะฮะมันมีอยู่ประมาณ สี่ เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการ connect กับ Customer หรือว่าช่องทางการติดต่อกับลูกค้าของเรานะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องของการเติบโต grow efficiently นะครับ จะต้องทำยังไงบ้าง เพื่อให้ธุรกิจของเราเติบโตไปอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างที่สามนะครับ ธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่อนข้าง dynamics นะครับ คนเราเนี่ยเดินทางมากขึ้น Mobile device เข้ามามีบทบาทกับพวกเราเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้น Business Anywhere เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ เรื่องของ Safeguard Your Business นะครับ ก็คือเรื่องของอความปลอดภัยของข้อมูลของระบบที่เราจะนำมาใช้นะครับ เพื่อให้เรามั่นใจเวลาเราดำเนินธุรกิจหรือว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ แต่ solution ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะฮะจะโฟกัสอยู่ใน สอง เรื่องใหญ่ๆ ก็คือเรื่องของ Connect with Customer นะครับกับ Business Anywhere นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ในส่วนแรก Connect with Customer มันเป็นเรื่องอะไรบ้าง การเข้าถึงลูกค้านะครับ เราจะโฟกัสกันอยู่ สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเราต้องเข้าใจลูกค้าของเราก่อนนะครับ ว่าเขาชอบอะไรเขาต้องการอะไร เขาเคยติดต่ออะไรกับเราบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับ หลังจากที่เราเข้าใจเขาแล้วนะฮะรู้เรื่องราวต่างๆของเขาแล้วเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการที่จะเพิ่มยอดขาย จะทำยังไงให้เขาซื้อของของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปลงในรายละเอียดของของ Connect with Customer ผมผมอยากแชร์วิดีโอสักเรื่องหนึ่งให้ดูเป็น case study นะครับว่าหลังจากที่เขาเอาเอา solution ตัวนี้ของเราไปใช้แล้วเนี่ยธุรกิจของเราเติบโตแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไร ลองไปดูกันครับ
Trek has an amazing story. Started in nineteen seventy-six in Waterloo, Wisconsin, and really has been a fabulous story of a brand being built over time. A brand that started in the U S but has really become a global brand and built on a few key ideas, taking great care of customers, making sure that we have the right product that is needed, but also that we're providing fantastic support before, during, and after that process.
We've adopted the Microsoft Cloud here at Trek because if we make our employees more efficient and deliver things faster, it makes our consumers better off.
We're able to use C R M Online in a lot of different ways. It's great for the sales reps as they can log into one system, being able to document conversations that are had with the inside sales team or the warranty team here, and the outside rep gets that information and it's live. Our East Coast warranty team has a goal of twenty-four hour turnaround time on claims, and we just hit that metric, and we're able to utilize C R M Online to manage the workload and help meet that metric.
Now we can track the process, we can track interactions, we can see who's doing what, um, we can attach files that's there historically. It's easily reportable, so we can pull that data back down and mash that up with other data. We can analyze responsiveness. We see that the Microsoft Cloud is something that is the future We can run S Q L Server, we can run Power B I, uh, Microsoft Azure, and then we get into the Office three sixty-five side where we can run SharePoint, OneDrive for Business, and we can sync our documents. Now we have Yammer conversations integrated with that.
I use Yammer pretty much as a, as a way to keep in touch with what's happening within the company. So understanding what different departments, what different customers are doing, what some of the issues are that they're, they're running into.
I really love Yammer. I mean, to me, Yammer is collaboration at its finest. It's the most democratized type of collaboration. The ultimate value of the Microsoft Cloud is I don't have to manage servers. Microsoft's there to do that for me, and frankly, they do it better than I can.
Some of the best ideas of applications for technology have come from what we use in our everyday life. So we have no shortage of ideas or examples of where we could bring, frankly, some of the social tools and information tools into the workplace as well.
จากที่ที่เห็นกันเมื่อสักครู่นะครับมันเป็นเคสของ Trek บริษัทชื่อว่า Trek นะครับตอนตอนนี้ที่เมืองไทยเนี่ยการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ Trek เองเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในผู้ผลิตจักรยานที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงผมว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของเขาเนี่ย Trek เขาเขาผลิตจักรยานนะครับเขาเรียกว่า made to order นะครับก็คือมีออเดอร์เข้ามาอยากได้ชิ้นโน้นชิ้นนี้เขาก็จะ tailor made ประดิษฐ์จักรยานขึ้นมา แล้วก็ช่องทางการขายของเขาเนี่ยก็จะผ่าน dealer supplier ของเขานะครับแต่ issue ที่เกิดขึ้นในอดีตของเขาก็คือเซลล์ทีมงานของเขาเนี่ยมีการเข้าออกค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นข้อมูลของลูกค้าของ dealer หรือว่าของคู่ค้าของของ Trek เองเนี่ยค่อนข้างกระจัดกระจายความต่อเนื่องขาดหายนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยการประสานงานระหว่างทีมงานก็ไม่ไม่ไม่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เรื่องของการส่งซ่อมก็ไม่ได้มีการอัปเดตกับทีมขาย เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเหล่านี้มันมันเคยเกิดขึ้นในอดีต เขาก็เลยมองหา solution ตัว Sales Productivity Suite เนี่ยเข้ามาใช้ หลังจากที่นำเข้ามาใช้แล้วเนี่ยอาจจะได้เห็นไปจากในวิดีโอนะครับเขาก็รู้สึกว่าการทำงานประสานงานระหว่างทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายส่งซ่อมฝ่ายขายนะครับทุกอย่างทุกคนมีข้อมูลรวมศูนย์อยู่ตรงกลางแล้วก็เห็นภาพเดียวกันว่าลูกค้าคนนี้เคยซื้ออะไรไปนะครับเคยขอเปลี่ยนแปลงอะไรส่งซ่อมอะไรต่างๆ หรือเปล่า ผู้บริหารเองก็เห็นวิวของ pipeline ของธุรกิจของเขานะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ที่เขานำ solution ตรงนี้ไปใช้เนี่ยก็ค่อนข้าง happy มากนะครับ นี่ก็คือหนึ่งหนึ่งตัวอย่างที่อยากจะจะแชร์ให้ดู คราวนี้เรากลับมาที่ solution ของเรานิดหนึ่งในส่วนของ Connect with Customer อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องแรกที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องความเข้าใจในตัวลูกค้าของเรานะครับ ทุกวันนี้เนี่ยแค่ทำให้ลูกค้าเมื่อเมื่อก่อนเราเคยได้ยิน customer satisfaction เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแค่นั้นมันไม่พอละเราต้องต้องทำมากกว่าแค่ทำให้เขาพึงพอใจ เราจะต้องรู้จักเขาให้มากยิ่งขึ้นนะครับคำว่ารู้จักเขาให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่มีแค่เขาเกิดวันไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรชอบอะไรนะครับเราอาจจะต้องลงลึกไปถึงข้อมูลรอบๆตัวเขาด้วยนะครับยกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการการสั่งซื้อในอดีตของเขานะครับเขาเคยซื้ออะไรไปบ้างมันมันจะบ่งบอกเลยว่าความชอบ character ของเขาคืออะไรนะครับเขาเคยโทรเข้ามาหาบริษัทหรือว่าทีมงานของเราบ่อยครั้งแค่ไหน เวลาโทรเข้ามาโทรเข้ามาด้วยเรื่องอะไร โทรเข้ามาชม โทรเข้ามาบ่นนะครับสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับยิ่งเรารู้มากเกี่ยวกับลูกค้าเรามากขนาดไหนนะครับเราก็จะสามารถเข้าใจเขาได้มากขึ้น นี่นี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงนะครับเพื่อใช้ในการทำความเข้าใจลูกค้านะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้ communication channel มีหลายช่องทาง ทุกคนคงจะเห็นภาพนะครับ ทุกวันนี้พวกเราเล่นอะไรกันบ้าง โทรศัพท์นะครับคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต ไลน์นะครับอีเมลนะครับ main channel ในการติดต่อกับลูกค้านะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกรวมศูนย์อยู่ในใน solution ตัวนี้ของเราเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Outlook Skype Lync นะครับอีเมล Yammer หรือว่า Facebook ในองค์กรนะครับหลังจากที่เรามีข้อมูลที่ครบถ้วนของลูกค้าเข้ามาอยู่ในระบบแล้วเนี่ยรวมถึงขั้นตอนช่องทางการติดต่อของลูกค้า ขั้นตอนต่อไปก็คือการเพิ่มยอดขาย ทุกวันนี้เราทำธุรกิจก็คือเพื่อเพิ่มยอดขายเพิ่มผลกำไรนะครับ คราวนี้เราเราจะมาทำยังไงกับเรื่องตรงนี้บ้างนะครับ ในอดีตเนี่ยเวลาเราขายของออกไปเนี่ยเราก็จะมีทีมเซลล์ของเราที่เราเรามอบหมายให้เขาโอเค ทีมนี้อาจจะดูแลลูกค้าในภูมิภาคนี้ หรือทีมนี้อาจจะดูแลผลิตผลิตภัณฑ์ชุดนี้ เพราะฉะนั้น แม้แต่ผลิตภัณฑ์รุ่นเดียวกันเอง อาจจะมีทีมงานขายที่แตกต่างกันไปหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีวิธีการขายวิธีการดูแลลูกค้าที่แตกต่างกันไป บางวิธีก็ work บางวิธีก็ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ คราวนี้ไอตัว solution ตัวนี้ Sales Productivity เนี่ยมันมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอา best practice หรือว่า process การทำงานของบางทีมหรือบางท่านของเซลล์บางท่านในองค์กรเนี่ยมา set เป็น standard เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเดินตามนี้ เพราะเราเพราะมันมัน proof แล้วว่าพนักงานท่านนี้หรือทีมนี้เคยเอาไปใช้แล้วเอ้ยมันเกิดประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น การขายฮาร์ดแวร์ Product ทั่วๆไป มันอาจจะไม่มี process การขายที่ซับซ้อนสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเปิด quotation นะครับทำการเจรจาต่อรองราคาแล้วก็ส่งของนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นการขายฮาร์ดแวร์ทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดเป็นการขายโปรเจกต์ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นประกอบไปด้วย Product หลายอย่าง Service ในในใน opportunity ตรงนี้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนของการขายเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับเราก็อาจจะมาเซตได้ว่าโอเค การขายโปรเจกต์ลักษณะนี้นะครับอาจจะมี สาม ขั้นตอน การขายโปรเจกต์ลักษณะนี้อาจจะมี ห้า ขั้นตอนยกตัวอย่างอาจจะต้องโทรคุยกับลูกค้าก่อนนะครับเก็บ requirement เบื้องต้น เตรียมเตรียมการทำ demo หรือว่า พี โอ ซี นำเสนอ proposal เสร็จแล้วเจรจาต่อรองแล้วก็ถึงปิดการขาย เพราะฉะนั้น process การขายต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเอามาใส่ไว้ในระบบนะครับเพื่อให้ทีมงานของเราเนี่ย follow ตามตาม standard practice แบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีตรงนี้เข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยกระบวนการขายมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็จะนำไปสู่ยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะเข้าจะออกอมีทีมใหม่เข้ามาอยู่ในทีมเรา ทุกคนก็จะ follow best practice ตัวนี้นะครับ หลังจากสองส่วนที่ผมพูดไปแล้ว ข้อมูลทุกๆอย่างของลูกค้า มารวมศูนย์อยู่ตรงกลาง process ของการขายที่เป็น standard เป็น best practice เมื่อทุกอย่างเข้ามารวมศูนย์อยู่ในระบบตัวนี้ของเราเนี่ยผู้บริหารระดับสูง ต่อไปนี้เขาจะเห็นภาพรวมแล้วว่าสุขภาพของธุรกิจเขาเป็นยังไง pipeline หรือว่าโอกาสในการขาย opportunity ต่างๆ มีมากน้อยขนาดไหน แยกตามผลิตภัณฑ์ หรือว่าแยกตามภูมิภาค เขาสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เลยว่าโอเค ทีมขายซึ่งดูแลผลิตภัณฑ์ชุดนี้โอเคมี opportunity ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นโอเค ทีมนี้มาถูกทางละ แต่อีกทีมหนึ่งดูแลผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งแต่ pipeline ไม่ค่อยเกิด มันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไปโฟกัสที่ที่ปัญหา หรืออยากจะทำการแก้ไขปรับปรุงมันอย่างไง นอกเหนือจาก by product เราก็ดู by ภูมิภาคได้ด้วยเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมยอดขายหรือว่า opportunity ในในภูมิภาคนี้มันน้อยกว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็เรียกทีมงานเข้ามาพูดคุยนะครับเพื่อหาทางแก้ปัญหาได้นะครับ เราก็สามารถโฟกัสในเรื่องที่สำคัญก่อนนะฮะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่เรื่องของของการทำงานในองค์กรละ เรื่องของ Business Anywhere นะครับไอตัว solution ที่ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยมันจะช่วยให้พนักงานหรือทีมงานของเราเนี่ยสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ อย่างอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่า ทุกวันนี้ อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับมันช่วยให้เราสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ โซลูชันตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากมันสามารถ ทำงานได้บนหลาย ๆ อุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับที่ที่เราถนัดไม่ไม่จำกัดยี่ห้อนะครับ mobile device นะครับแท็บเล็ตต่างๆ พี ซี Notebook Station แบบดั้งเดิม เพราะฉะนั้น โซลูชันตัวนี้เนี่ยมันซับมัน support ทุก ๆ แพลตฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะถนัดอุปกรณ์แบบไหนยังไง มันก็จะช่วยให้คุณเข้าถึงตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับ ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของ การทำงานร่วมกันกับทีมงานนะครับ มันจะมี tool ที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก Yammer Yammer ก็คือคล้ายๆกับการ แชร์ feedback นะครับเกี่ยวกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ opportunity นี้ หรือว่าโปรเจกต์นี้ เพราะปกติแล้วเนี่ยในในการทำงานจริง ๆ แล้วเนี่ยใน หนึ่ง opportunity หรือใน หนึ่ง ลูกค้าหรือหนึ่ง หนึ่ง account ของลูกค้าเราเนี่ยมันจะต้องมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับลูกค้า หรือ opportunity นั้นๆเนี่ยมากกว่า หนึ่ง คนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไปเรียกประชุมทุก ๆ ครั้งที่เราต้องการข้อมูลมันมันก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็มันก็สามารถที่จะ เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสามารถแชร์ข้อมูลนะครับ เราเคยไปคุยแล้วลูกค้าเคย feedback เรื่องนี้ไว้ เราก็สามารถที่มา drop note ทิ้งไว้นะเพื่อให้ทุกคนเห็น feedback ที่เข้ามา status ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับลูกค้ารายนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ ทำงานร่วมกัน collaborate กันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ รวมถึงพวกเอกสารต่างๆด้วยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ในการขาย Product บางอย่าง หรือสินค้าบางอย่าง ยกตัวอย่างโปรเจกต์มันจะต้องมีเรื่องของการ submit proposal นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเอกสารตรงกลางที่ คนคนหลายคนจะต้องมาทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้น SharePoint นะครับก็จะเข้ามามีบทบาทด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ control version เพราะฉะนั้นมันจะมีหลายคนเข้ามาอัปเดตเอกสารทีละครั้งสองครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะ control version ของเอกสารของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ โซลูชันตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ คร่าวๆก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เราก็จะโฟกัสในส่วนของ Connect with Customer กับ Business Anywhere ด้วยโซลูชันของ Microsoft ที่เรียกว่า Sales Productivity Suite นะครับ ในสไลด์นี้เนี่ย ผมแค่อยากจะแชร์ให้เห็นว่าคอมเมนต์จากหลาย ๆ องค์กรที่เขาเอาเอา Sales Productivity Suite ไปใช้แล้วเนี่ย เขาชอบใจเขาเขา มี feedback ดี ๆ ยังไงบ้าง ยกตัวอย่าง ซี อี โอ จากบริษัท Intergreen นะครับเขาเขารู้สึกว่าหลังจากที่มีระบบนี้เข้ามาใช้แล้วเนี่ย ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยมันมารวมศูนย์อยู่ตรงกลาง เวลาเขาจะต้องไปพบผู้บริหารของทางลูกค้าแล้วเนี่ย ไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องเรียกทีมงานมานั่งคุยมาสอบถามว่าเอ้ยพวกคุณคุยอะไรค้างไว้มี pending issue มีงานคงค้างอะไรหรือเปล่าเขาสามารถเช็คเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาเช็คได้เลยว่า account อันนี้มี pending project หรือมี product ที่เราพยายามขายลูกค้าอยู่กี่เรื่องนะครับเขามี มีบ่นมี feedback อะไรคงค้างไว้ไหม เขาจะได้เตรียมบทสนทนา เพื่อไปพูดคุยกับผู้บริหารเวลาเวลาจะต้องไปหาเขานะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับ จากอีกบริษัทหนึ่งเขาก็แชร์ว่าหลังจากมี solution ตัวนี้เข้ามาใช้แล้วเนี่ยเขาสามารถ ทำงานจากที่ไหนก็ได้ การทำงานระหว่างทีมงานก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ก็คือคือ คอมเมนต์สามสี่ อันจากจาก สามสี่ บริษัทที่ที่มีโอกาสได้ใช้ตัว solution ของ Microsoft นะครับ คราวนี้ผมผมอยากจะลงลึกเข้าไปในตัว solution อีกสักนิดหนึ่ง เนื่องจากไอตัว Sales Productivity Suite เนี่ยตัวแอปพลิเคชันหลักๆ ที่ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ ทีมขายทีม Marketing หรือว่าทีม Service เนี่ยมันคือตัว ซี เอ็ม Online นะครับผมก็เลยอยากจะถือโอกาสเนี้ยเล่าให้ฟังว่า Standard Module ที่มันมีอยู่ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นตัว Sales Module นะครับ คร่าวๆก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ แต่เดี๋ยวจะ พูดถึงในรายละเอียดอีกนะครับโมดูลที่ สอง ก็จะเป็นตัว Marketing นะครับแล้วก็อันที่ สาม ก็จะเป็นในส่วนของ Service หรือว่า Client Care นะครับคราวนี้มาดู ทีละอย่างนะครับว่าว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของ Foundation ด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของที่เรียกว่า Extended ซี อาร์ เอ็ม Application นะครับ ไอ้ส่วน Foundation ข้างล่างเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะฮะ บางทีเนี่ยในในในบางธุรกิจนะครับ เขาอาจจะไม่ได้เป็นการขายของขายโปรเจกต์ตรงไปตรงมานะครับ ธุรกิจของเขาอาจจะค่อนข้างแตกต่างไปจากคนอื่นนะครับ ยกตัวอย่างธุรกิจ พวกสาธารณสุขหรือว่า Healthcare นะครับ ลูกค้าของเขามันไม่ได้เหมือนลูกค้าทั่วไป ลูกค้าของเขาคือคนไข้ เพราะฉะนั้น การเก็บข้อมูลของเขาก็อาจจะแตกต่างจากการ ซื้อมาขายไป trading business ยกตัวอย่างนะครับข้อมูลของลูกค้าของเขาหรือคนไข้เนี่ย field สำคัญสำคัญที่เขาอยากจะรู้เกี่ยวกับลูกค้า อาจจะเป็นเรื่องของ กรุ๊ปเลือดโรคประจำตัว นะครับ การแพ้ยาอะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมัน มันก็ต้องมีการ เติม field พิเศษเพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ด้วย แล้วก็ process ของการขายหรือการพูดคุยกับลูกค้าของเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไอตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยมันก็เลยมีตัวตัว Foundation ด้านล่างที่เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ เอ็ม เอาไว้ให้ทาง partner ของเราเนี่ยสามารถ build in นะครับ ปรับจูนตัว Standard Application ให้ตรงกับธุรกิจบางอย่างนะครับให้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะฮะ คราวนี้เรามาดูแต่ละโมดูลกันนิดนึงนะครับ โมดูลแรกก็คือโมดูล Marketing นะฮะ มันทำอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับก่อนหน้านี้นะฮะเวลาเราทำ Marketing Campaign เนี่ย บางทีเราก็ คิดแคมเปญอันนึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เราก็ execute มันทำมันออกไป แต่เราก็ไม่ไม่ค่อยได้รู้ว่าผลลัพธ์มันมันคุ้มค่ากับที่ลงทุนไปหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนการ track กิจกรรมที่ทำออกไปเนี่ย บางทีก็ทำทำไปแต่ไม่ได้ไม่ได้ติดตามผลลัพธ์ว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอตัว marketing module ตัวนี้มันจะมาเข้าเข้ามาช่วยเรา track เรื่องพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่าง สมมุติเราเราเอาง่ายๆก่อนแจกใบปลิว ไปสั่งทำใบปลิวมาแจกนะครับ แจกเสร็จแล้วยังไง ถ้าเกิดเราเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมา track นะครับ แจกเสร็จก็โอเคลงทุน หนึ่งหมื่นบาทไปพิมพ์มาแล้วก็ไปแล้วก็จ้างคนไปยืนแจก แจกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ด้วยตัวตัวโมดูลตรงนี้ ถ้าเกิดเราเข้ามาใช้นะครับ มันจะ track เลยว่า activity หรือแคมเปญที่เราทำไปเนี่ยลงทุนไปแล้วด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ทำกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้าง output ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง มีคนสนใจ Product เรา มีคนโทรเข้ามา follow up กับเราบ้างหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ตัว Marketing Module ตัวนี้มันจะช่วยเข้ามาให้ทีม Marketing เนี่ย track การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วตัว output ที่ได้จาก Marketing เองนะครับ มันก็คือ lead lead เพื่อที่เราจะเข้าไป follow up เพื่อปิดการขาย มันก็จะเป็น input ถัดไปให้กับ โมดูลถัดไปของตัวระบบ ซี อาร์ เอ็ม ก็คือ โมดูล Sale นะครับ มันก็จะเป็น process ที่ต่อเนื่องมาจากโมดูลที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ละ พอเราทำ Marketing Campaign เราก็จะมี lead เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จะทำการแจกใบปลิวอย่างที่ผมว่านะครับ การ blast email ออกไป มี response กลับมาว่าสนใจ การทำสัมมนา การทำเวิร์กช็อปนะครับ output หรือผลลัพธ์ที่ได้จาก Marketing Activity ต่างๆเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้าสู่เซลล์ละ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า lead ประเภทไหน process ที่เราจะ บริหารจัดการกับมันจะเป็นยังไง มันก็จะวิ่งเข้าช่องทางของมันตามที่เรากำหนดหรือเรา define ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ หลังจากที่มี lead เข้ามาแล้วเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของทีมเซลล์ละที่เขาจะต้อง follow up ตาม step ของเขา ยกตัวอย่างสมมุติว่ามีความสนใจในการซื้อซอฟต์แวร์ของ Microsoft ละกันนะวิ่งเข้ามาปุ๊บ ทีมเซลล์ของทาง Microsoft ที่เขาจะต้องอพูดคุยกับลูกค้ารายนี้ เขาก็จะโทรเข้าไปติดต่อละเห็นว่าสนใจอันนี้เข้ามา อย่างแรกโทรเข้าไป qualify ก่อนนะครับ พูดคุยว่าสนใจจริงไหมจะใช้ของเมื่อไหร่นะครับ สนใจจำนวนเท่าไหร่บ้าง budget เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของกระบวนการขายนะครับ หรือจะเป็นการ implement ของระบบอีกอันหนึ่งกก็จะมี process ของมัน อันนี้ฮะก็คือก็คือตัว Sales Module Capability นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยอย่างที่ที่ผมเรียนให้ทราบ ระหว่างทางที่เรากำลังคุยหรือ ติดตาม opportunity อันเนี้ยทีมงานต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้ามา feedback comment อัปเดต ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ process เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ comment complain จากลูกค้านะฮะไอ้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้ให้พวกเราเนี่ย drive sale process ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จากที่เมื่อก่อนอาจจะวิ่งกันสเปะสปะต่างคนต่างทำงาน เรื่องต่างๆ เหล่านี้ไม่เคยถูกอัปเดตถึงกันในทีมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวโมดูลตัวนี้เข้ามาช่วยเหลือ เรื่องพวกนี้ก็จะดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในส่วนสุดท้ายหลังจากที่เราไปพูดคุยกับลูกค้าละเรา follow up จนมีการปิดการขายเกิดขึ้น เขาซื้อของเราไปละ ในในธุรกิจบางประเภท มันจะมีการให้บริการหลังการขาย หรือแม้แต่ทีม call center เพื่อคอยรับฟัง feedback จากลูกค้า มันจะเข้ามาส่วนเข้ามาสู่ในส่วนของ Service Module หรือว่า Client Care นะครับ ตัวนี้มันจะทำยังไง มันก็จะเป็นเป็นโมดูลที่รับข้อมูลต่อเนื่องมาจาก Sales Module เมื่อสักครู่นะครับ เมื่อลูกค้าโทรเข้ามา มันจะ trigger เรียกโปรไฟล์ของลูกค้าขึ้นมาเลยว่า โอเค ผมวิปุลชัยโทรเข้ามาเคยซื้อของอะไรไปบ้างนะครับทาง call agent เขาสามารถทักลูกค้าได้ทันที หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์เหล่านี้เหมือนกันนะฮะพอเราโทรเข้าไปที่ call center ของเขาปุ๊บเขารู้ทันทีเลยว่าใครเป็นคนโทรมา แล้วก็รู้ประวัติ รู้ข้อมูลของเราเบื้องต้น ผมเชื่อว่าที่เขาทำอย่างนั้นได้เนี่ยเขาก็จะมีระบบบางส่วนที่ทำงานในลักษณะนี้ติดตั้งอยู่ที่เขาเขาก็เราเราก็จะรู้สึกประทับใจว่าเออเขาเขารู้จักเราในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอเราโทรเข้าไปปุ๊บเขารู้ว่าเราเป็นใคร เราเคยทำอะไรไปบ้าง แล้ววันนี้เราต้องการอะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกบันทึกเข้าไปในระบบนะครับ มันก็จะทำให้การดูแลให้บริการลูกค้าเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะทำนำไปสู่ให้เกิดก่อให้เกิดความพึงพอใจนะครับ เมื่อเขาพึงพอใจแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามาหาเราบ่อยขึ้น เคยซื้ออันนี้ไปก็อยากจะซื้ออย่างอื่นกับเราด้วยนะครับ ผมผมเชื่อว่าก็อันนี้เป็นเป็นเป็นประสบการณ์ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเจอด้วยเหมือนกัน แล้วพอเราเราพึงพอใจกับเขา เราก็จะอยากใช้บริการของเขาต่อเนื่องไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคร่าวๆที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Sales Productivity Suite นะครับหรือ Modern Bitstream ที่ที่ Microsoft พยายามที่จะสื่อสารออกไปในตลาดนะครับ รวมถึงตัว ซี อาร์ เอ็ม Application ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ สาม โมดูลที่เล่าให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sales Marketing แล้วก็ Service นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมผมเชื่อว่าน่าน่าจะมีประโยชน์กับธุรกิจของท่านนะฮะ ก็ลองพิจารณาดูหรือถ้าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไป search หาข้อมูลได้ อาจจะ search หาคำว่า Microsoft Dynamics ซี อาร์ เอ็ม Sales Productivity Suite จากทาง Microsoft นะครับ แล้วก็ลองลอง search หาข้อมูลดู เราเรามีแม้กระทั่ง trial site ให้ท่านได้ลองทดลองใช้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือคือสิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ หวังว่า ท่านจะลองพิจารณาดูแล้วก็เราอาจจะมีโอกาสได้ได้ทำงานร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ
กรอกแบบสอบถามออนไลน์ เพื่อสิทธิประโยชน์มากมายรอคุณอยู่นะครับ แล้วพบกันในโอกาสหน้านะครับ